ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น สรุปนะครับ สรุป สูตรนะครับ หลังหวยออกว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดมั่งนะครับ ทุกท่าน ผลรางวัลก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ286นะครับบนนะฮะแล้วก็ข้างล่างก็53นะฮะทุกท่าน ทีนี้เราก็มาสรุปกันว่าสูตรของที่ลงไปมีสูตรไหนที่น่าจับตามั่งนะครับ ในงวดต่อไปนะฮะ เริ่มที่สูตรแรกนะครับ เด่นบน4ตัวมา1-2ตัวนะครับ เด่นบน4ตัวมา1-2ตัว เด่นบน4ตัวมา1-2ตัวก็ ผลรางวัลออก286นะครับ286ก็มา6กับ8นะครับวันนี้เด่นบน4ตัวมา1-2ตัวมา6กับ8นะครับ10กับหน่วยนะครับ ผ่านนะครับสูตรนี้นะฮะ เด่นบน4ตัวมา1-2ตัวผ่านนะครับ ไปต่อนะครับวันหน้า ต่อไป เลขล็อกบนนะฮะล็อกบน3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7งวดนี้ออก งวดนี้ออก286นะครับ86ก็ผ่านนะครับ ล็อกบนของเรานะฮะมา1ตัวนะครับ ผ่านนะครับ ล็อกบนก็ผ่านไปนะครับ แนวทาง2ตัวบนนะฮะแนวทาง2ตัวบนนะครับ แนวทาง2ตัวบนให้เด่นไปที่8นะครับ8มานะครับ แต่ว่าชุด2ตัวไม่มานะครับ มาก็จะเป็นคู่โต๊ดไปนะครับทุกท่าน82อย่างนี้นะฮะ62อย่างนี้นะฮะอยู่คนละจุดเลยนะครับ ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองคำนวณชุดใหม่นะครับหลักหน่วยไปอยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยมาอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็สลับกันนะครับมัน ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เวลาจะเอาจริงๆก็หลุดไปนะครับทุกท่านเอามาดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยบนนะครับเด่น5ตัวมาไหมฮะผลรางวัลออก หลักร้อย4 5 6 8ออก286นะครับ ถือว่าไม่มานะครับหลุดไปนะครับ หลักร้อยไปอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบซะหมด หลุดไปนะครับสูตรนี้ แต่ถ้าตามต่อไหมก็งวดหน้าก็น่าจะลองนะครับ มันจะหลุด มันไม่น่าจะหลุดถึงเกิน2งวดนะครับ ถ้าหลุดเกิน2งวดเราก็ เปลี่ยนนะโอเคนะครับ 4ตัวนะครับเด่น4ตัวสูตรเด่นบนชนแล้วมานะครับมาดูเลขชนของเราชนอะไรฮะชน894นะครับผลรางวัลออก286นะครับ ชน8ตัวชนของเรามานะครับ มา โดดมาเลยนะครับ8นะครับตัวชนเยอะสุดมานะครับวันนี้โอเคนะครับ4สูตรเด่นบนชนแล้วมาจริงๆนะครับมา8นะครับผ่านไปครับงวดหน้าค่อยว่ากัน หลักหน่วยบนมาไหมฮะหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยบน หลุดนะครับงวดนี้ ไม่มานะครับทุกท่านออก286นะ ถือว่าไม่มานะครับ งวดนี้ไม่เข้านะครับมาดูงวดหน้ากันนะครับ มันเพิ่ง มันหลุดไป2งวดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาสูตรใหม่แล้วนะครับโอเคนะครับหลักหน่วยบนหลุดนะฮะ ทีนี้เรามาดูหลัก10บนกันนะหลัก10บนหลัก10บนหลัก10บนนะครับหลัก10บนได้อะไร5 6 7 8ผลรางวัลออก286อ้าว10บนผ่านนะครับ8มานะครับนี่ มา8มา6ด้วยนะครับผ่านนะครับ10บนไปต่อนะครับงวดหน้านะครับหลัก10บนนะครับ ต่อไปครับ ดับบนหลักร้อยนะครับดับบนหลักร้อยผลรางวัลออก2 8 6นะครับ ผ่านนะครับ ดับ นะครับหลักบนดับบนหลักร้อยนะครับดับบนหลักร้อยดับ7นะครับงวดนี้ ก็ มา2นะครับ ผ่านนะครับเป็นงวดที่33นะครับไปต่อนะครับดับบนหลักร้อยนะ ต่อไป ดับล่างหลัก10นะครับหลัก สองตัวล่างออก2ตัวล่างออก5 3นะครับหลัก10คือ5นะครับหลักหน่วยคือ3ดับแปะ ดับหลัก10นะครับ อ้าว ใช่ตัวนี้ไหมเอ่ยไม่ใช่ไพ่ใบนี้นะฮะโทษทีนะครับ ไม่ใช่ใบนี้นะครับใบนี้ของงวดวันที่1นะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับโทษที ใบนี้ไม่ใช่ไปต่อกันที่เด่นบนฮะสูตรที่5นะครับ เด่นบนสูตรที่5นะครับ เด่นบนสูตรที่5ผมให้ไปที่890นะครับ890ออก26ไป286นะฮะ286 ก็มานะครับ8มานะครับวันนี้เด่นบนนะครับ เด่นบนสุดที่5นะครับ ไปต่อนะครับสูตรนี้โอเคนะครับ ต่อไปครับ เด่นบนเดินดีนะครับเด่นบนเดินดีมาไหมเอ่ยใช้ได้ไหม16 7 6 3นะครับ เด่นบนเดินดีออก2 8 6นะครับมายังไปอยู่นะครับยังเดินอยู่นะฮะ2นะครับมานะ เด่นบนเดินดียังเดินอยู่นะครับหลักร้อย ไปต่อนะครับ งวดวันที่1นะสิงหานะครับ เดือนหน้านะ ต่อไป ดับล่างมาเลยครับดับล่างหลักหน่วยนะครับดับล่างหลักหน่วยให้ดับไปที่เลข5นะครับหลักหน่วยนะครับ ไม่ใช่หลักสิบนะท่านดับล่างหลักหน่วยนะครับ ผลรางวัลออก53นะครับ ดับ5นะครับดับ5นะ2สูตรเลยนะครับดับ5เหมือนกันนะฮะหลักหน่วยนะ ให้ดับ5มาหลัก ผ่านนะครับนี่ ผ่านนะครับ5ไม่มานะครับหลักหน่วยอยู่หลักสิบนะฮะ ทุกท่านนะครับนี่ นะ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับสูตรนี้ ดับล่างหลักหน่วยนะครับไปต่อนะ ต่อไปเป็น เด่นบนสูตรที่1นะครับเด่นบนสูตรที่1ผมให้อะไรไป4 5 8 9นะครับ ออก2 8 6นะครับนี่ ก็ผ่านนะครับ8มานะครับ8มานะครับนี่8นะครับ ผ่านนะครับสูตรนี้สูตรที่1นะครับไปต่อนะครับสูตรนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปเด่นล่าง4ตัวนะครับ4ตัวมา1ถึง2ตัวมาดูกันครับมาไหมเอ่ยผมให้อะไรไปเอ่ย ลงไปคลิปที่ลงไปอ้าว16 เดือน 7 2ตัวล่างออก53นะฮะ53นะครับ53เข้าไปที่เลข5นะครับทุกท่านนี่ไปต่อนะครับสูตรนี้ หลัก10นะฮะไปต่อนะครับนี่ รู้สึกหลัก10ลวดมาเลยครับ10 10 10 10 10 10และหลัก10อีกนะครับ ลวดไปเลยนะครับไปต่อนะครับสูตรนี้นะฮะ สูตรเด่นล่าง4ตัวนะครับไปต่อนะต่อไปครับ เด่นล่าง5ตัวครับมาเด่นล่าง5ตัวไปต่อไม่เอ่ยเด่นล่าง5ตัวไปต่อหรือดับเอ่ยนะ เด่นล่าง5ตัว6 7 8 9 0ออก5ออก53อ้าวเด่นล่าง5ตัวหลุดนะครับวันนี้53นะ หลุดนะครับงวดนี้ไม่มานะครับ ไม่มานะครับ สูตรนี้นะฮะไม่มานะหลุดไปนะครับหนึ่งงวด ต่อไปไปดูเด่นล่าง <coughs> เด่นล่าง5ตัวมา1 ถึง 2ตัว อ้าวไม่ใช่อันนี้ใบเก่าโทษทีนะครับทุกท่าน นี่ เอาใบเก่ามาวางไว้ได้นะ นี่นะวันที่16นะครับเราดูวันที่16อย่างเดียวนะครับดับ10ล่างนะครับ ดับล่างหลัก10นะครับวันที่16เดือน7ปี63ผลรางวัลออกที่53นะครับ ดับล่างหลัก10ของเราดับ9ผ่านนะครับวันนี้ไปต่อนะฮะดับล่างหลัก10รู้สึกจะเข้าทั้งดับล่างหลัก10และดับล่างหลักหน่วยเลยนะครับ สูตรนี้มาบนล่างนะครับ16 7 6 3เด่น4ตัวนะครับมาดูผมให้อะไรนะครับมาบนล่างนะฮะ8901ออก2 8 6 5 3งวดนี้มาบนนะครับท่านนี่เด่นบนล่างนะ เด่นบนล่าง4ตัวนะครับผ่านนะครับมาบนนะ เห็นไหมฮะเด่นบนล่างนะครับสูตรนี้มาบนล่างนะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับสูตรเด่นบนล่างนะครับ มาดูเลขเด่นจากเริงสารกันเอ่ย นี่เลขเด่นจากเริงสารกัน2358มาไหมครับ2358เลขเด่นจากเริงสารนะฮะ ผลรางวัลออก2 8 6นี่ เข้าตัวไหนเอ่ยเข้าไปที่2นะครับ8นะครับนี่แล้วก็53มาแถมเลยนะครับ5กับ3แม่สุดยอดจริงๆนะครับ สูตรนี้ ก็น่าติดตามไปต่อนะครับ เลขเด่นจากเริงสารนะครับ2 8 6นะฮะ เข้าไปที่เลข2กับเลข8เลยนะครับวันนี้นะนี่10กับ100นะครับ เลขล็อกบนก็ไม่ต้องห่วงนะครับล็อกบนมาทุกงวดอยู่แล้วนะครับทุกท่าน รู้สึกจะมาทุกงวดเลยนะครับนี่ วันนี้ก็เข้าไปที่เลข6นะฮะนี่ นะครับเลขล็อกบนนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีอีกไหมเอ่ยอ๋อยังมีอยู่นะฮะยังมีอีกดับบนหลักหน่วย ดับบนหลักหน่วยของเรานะครับยังมีอีกนะครับ ดับบนหลักหน่วยนะครับผลรางวัลออก2 8 6ดับให้เลข8นะครับคือตัวดับนะฮะ ก็ ผ่านนะครับนี่วันที่16นะฮะดูด้านขวามือนะครับผมเขียนเลขไว้นะ16 7 6 3นะครับทุกท่าน ให้ดับ8นะครับหลักหน่วยนะฮะ ก็ผ่านนะครับโอเคนะครับ รู้สึกว่า จะหมดแล้วนะครับทุกท่านโอเค ไงก็ฝากไอ้เรื่องสารนี้มาใหม่นะครับเพิ่งเข้าเป็นงวดแรกนะครับนี่งวดที่1นะฮะที่เข้ามานะครับ จากการนำเสนอนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่มันเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ